เบรกนี้พาคุณผู้ชมมาจับตาเรื่องของการขนส่งนะคะที่ในช่วงเวลานี้การขนส่งทางเรือมีปัญหาหนักเลยนะคะเพราะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยทำให้การขนส่งนั้นชะงักกันในหลายพื้นที่รวมไปถึงการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญค่ะในขณะนี้นะคะบลูมเบิร์กก็เลยรายงานตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าราคาของการขนส่งทางทะเลนั้นขยับขึ้นจนน่าตกใจค่ะระดับสูงถึง 547% ทีเดียวนะคะที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยที่ค่าขนส่งตู้สินค้าที่มีขนาด 40 ฟุตจากเซี่ยงไฮ้ของจีนไปยังรอตเตอร์ดัมของยุโรปนั้นมีราคาประมาณ 330,000 บาททีเดียวนะคะตัวเลขเพิ่มสูงจนน่ากลัวทีเดียวโดยที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยตามปกติในตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมาด้วยจากรายงานของอังถัดค่ะเขาบอกว่าสินค้าที่มีการขนส่งอยู่ทั่วโลกขนส่งทางทะเลมากถึง 80% คือพึ่งพาทางเรือกันอย่างหนักมากทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้อาเซียนของเราต้องมองหาทางเลือกเสริมแล้วนะคะที่จะมาช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของอัตราการนำเข้าสินค้าในขณะนี้ค่ะแน่นอนว่าเมื่อการนำเข้าสินค้าเป็นไปได้ยากราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้าราคาก็เลยบวกเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะคะตอนนี้บริษัทนำเข้าสินค้าไทยหลายแห่งทีเดียวไม่สามารถจะนำเข้าทั้งชิ้นส่วนอุปกรณ์รวมไปถึงวัตถุดิบเข้ามาได้ในขณะนี้เพราะนอกจากจะมีปัญหาเรื่องราคาแพงแล้วก็ยังมีปัญหาเก่านะคะก็คือการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์รวมไปถึงเที่ยวเรือสินค้าที่จะเข้ามารับแล้วก็ส่งสินค้าในเวลานี้ก็แย่งชิงกันหนักทีเดียวนะคะตอนนี้ทั่วอาเซียนต่างก็เริ่มทยอยการเปิดประเทศแล้วด้วยเหมือนกันหลังจากที่ปิดประเทศเนื่องจากโควิด -19 ไปประมาณ 18 เดือนในขณะนี้ผู้ประกอบการในหลายๆประเทศทั่วโลกก็เลยเร่งสั่งสินค้าเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะผู้ประกอบการหลายคนเลยนะคะต่างก็พบค่ะว่าสินค้าที่นำเข้าจากจีนเนี่ยราคาขยับขึ้นไกลถึง 50% ทีเดียวนะคะโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมต้นทุนการผลิตก็ส่งผลทำให้ตอนนี้ราคาสินค้าหลายชนิดปรับตัวเพิ่มขึ้นตามมาด้วยค่ะ
ค่ะเป็นภาพที่เห็นเกิดขึ้นชัดเจนเลยคือพอราคาค่าขนส่งทางเรือเพิ่มมากขึ้นราคาสินค้าก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วดูท่าแล้วเนี่ยช่วงนี้คือมิถุนายนแล้วปัญหาก็ไม่น่าจะคลี่คลายได้ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้หรือว่าเร็วๆนี้นะคะหลายคนเลยมองภาพต่อว่าเอ๊ะงั้นเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราจะหาเรื่องของช่องทางโลจิสติกเส้นทางการขนส่งเส้นทางอื่นตอนนี้เลยมีอีกหนึ่ง
ค่ะ
choice ที่เพิ่มขึ้นมานั่นคือรถไฟความเร็วสูงลาวจีนค่ะถูกมองว่าจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญทำให้การขนส่งต่างๆนั้นสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นที่สำคัญเรื่องของราคาค่าขนส่งก็ไม่ได้แพงเท่ากับการขนส่งผ่านทางเรือด้วยเดี๋ยวมาดูส่วนที่เป็นรายละเอียดกันค่ะเพราะว่าดีเดย์แล้วนะคุณผู้ชมว่าจะเปิดให้บริการในช่วงของปลายปีนี้นั่นคือธันวาคม 2564 ใจความสำคัญของตัวรถไฟความเร็วสูงลาวจีนมีอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยเขาวางเอาไว้นะคะบอกว่าจะมีสถานีทั้งหมด 33 สถานี แต่ว่าช่วงเริ่มต้นเปิดให้บริการก่อน 21 สถานีด้วยกัน บางส่วนก็จะมีทั้งให้บริการขนส่งคน แล้วก็ขนส่งสินค้าด้วย บางจุดก็จะเป็นสถานีเดียวกันนะคะ ทั้งหมด 11 สถานี เบื้องต้นเปิดให้บริการมารองรับทั้งหมด 23 เที่ยวต่อวัน แต่ถ้าสมมติอนาคตข้างหน้าเปิดแบบเต็ม steam เนี่ยนะคะ ก็จะรองรับการให้บริการเพิ่มขึ้นเป็น 39 เที่ยวต่อวัน
พาคุณผู้ชมมาดูตัวของราคาค่าโดยสารหรือว่าค่าขนส่งนะคะสำหรับอัตราค่าโดยสารจากเวียงจันทร์ถึงบ่อเต็นค่ะแต่อยู่ที่ระดับเพียงแค่518 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองนะคะในขณะที่ค่าขนส่งสินค้าก็อยู่ที่ประมาณ 22 บาท.2 สตางค์ต่อตันนั่นเองค่ะการแบ่งการให้บริการก็จะมีการแบ่งเป็นการขนส่งให้บริการผู้โดยสารในช่วงเวลากลางวันนะคะแล้วก็ขนส่งสินค้าในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองพามาดูเรื่องของความเร็วของรถไฟกันต่อนะคะสำหรับขบวนโดยสารจะอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะแล้วก็มีการสำรองเอาไว้อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะคะในขณะที่สำหรับการขนส่งสินค้าค่ะความเร็วรถไฟจะอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เรียกว่าวันที่จะเปิดเนี่ยก็คือเห็นชัดมาแล้วเนาะปลายทางจะต้องเปิดวันไหนนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถามว่าโอเคแล้วจีนกับลาวต้องทำอะไรช่วงนี้เร่งเดินหน้าทำการตลาดประชาสัมพันธ์ค่ะให้คนรู้จักมากขึ้นให้คนมาใช้เส้นทางเส้นนี้เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มาดูระยะทางกันนิดหนึ่งประเมินระยะทางเอาไว้นะคะว่าจากส่วนที่บ่อเต็นนะมาเวียงจันทร์เนี่ยระยะทางน่าจะสักประมาณ417กิโลเมตรด้วยกันแล้วจากเวียงจันทร์ไปที่จีนก็คือที่คุนหมิงเนี่ยรวมแล้วระยะทางมากกว่า 1,000 กิโลเมตรเส้นทางนี้ไม่ใช่น้อยๆนะคะมาดูวันดีเดย์ดีกว่าดีเดย์แล้วคุณผู้ชม2 ธันวาคมนะคะซึ่งมันก็จะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างลาวกับจีนด้วยครบ 60 ปีพอดีอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนัยสำคัญคืออะไรเส้นทางเส้นนี้บ่งบอกว่านี่ค่ะคือการเชื่อมประชาชนให้ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันได้และที่สำคัญเป็นการเชื่อมการค้าการลงทุนเชื่อมระบบขนส่งทางรางและสิ่งที่ลาวเคยกล่าวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้คือเขาเป็น landlocked อยู่เขาหาแนวทางอยู่ว่าทำอย่างไรถึงจะเป็น land link นี่คือหนึ่งในเส้นทางที่จะมาเชื่อมต่อเปลี่ยนจากลาวให้เป็น landlocked และเป็น land link ให้ได้นะคะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะมาดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินะคะก็คือจีนกับลาวกันบ้างทางด้านเอกอัครราชทูตของสปป.ลาวที่ประจำอยู่ในปักกิ่งนะคะเขาบอกค่ะคุณคำเผาเอินถวันนะคะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติที่มันใกล้ชิดกันบอกว่าปี
ค่ะ
2564 นี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะในการเป็นเพื่อนแล้วก็หุ้นส่วนที่ดีต่อกันในฐานะพันธมิตรทางกลยุทธ์ที่ครอบคลุมค่ะเขาใช้คำว่า comprehensive strategic partnership นะคะซึ่งการค้าของสองชาตินั้นก็จะพัฒนาต่อไปค่ะเบื้องต้นนะคะจีนจะลดภาษีให้กับสินค้าลาว 57% ในขณะที่สปป.ลาวและจีนก็จะร่วมกันสนับสนุนยุทธศาสตร์ BRI หรือว่าทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 ต่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ามองในมุมของลาวแล้วนะคะ BRI นี้ก็นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญและเป็นยุทธศาสตร์ของลาวเช่นกัน เพราะจะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกทำให้เราสามารถที่จะพัฒนานโยบายแหลนลิงก์ของตัวเองได้นะคะ โดยรัฐบาลมองว่าก็จะเป็นผลดีกับลาวถึง 3 ประเด็นด้วยกันเลย 1 ก็คือพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม จากเส้นทางต่างๆที่รถไฟขบวนนี้มันเคลื่อนผ่าน 2 ช่วยลดความยากจนไปในประเทศด้วย และสุดท้ายก็ช่วยในการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ